วิธีการป้องกันการโดนดูดเงินจากบัญชีนะครับ หลังจากที่มีคนไปออกรายการต่างๆ หรือออกเป็นข่าวนะครับ ก็คือนะครับผมจะบอกให้จัดระบบแบบนี้นะครับ ในการใช้ ธุรกรรมทางการเงินผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็ นะครับหนึ่งนะครับ อย่าเอาเงินทั้งหมดที่เราเก็บในชีวิตเนี่ยไปไว้อยู่ในแอปธนาคารในมือถือนะครับ ป้องกันการพลาดนะครับ นะครับ ก็คือเงินที่เราเก็บเนี่ยเราควรจะไปอยู่ในบัญชีที่ไม่มีแอปพลิเคชันที่ในมือถือ เพื่อยากต่อการเข้าไปแฮ็กเข้าไปอะไรนะครับ อันนี้ควรจะแบ่งเงินนะครับไอในแอปมือถือควรจะมีแค่ก้อนที่เราใช้งานนะครับ คือใช้ในชีวิตประจำวันหรือก้อนที่ไม่เยอะนะครับ เวลาเราพลาดเราจะได้โดนไปไม่เยอะนะครับสองนะครับไม่หลงเชื่อไปกดลิงก์ติดตั้งอนุญาตยินยอมอะไรก็แล้วแต่ตอนที่เราเสียบสายเคเบิลก็ดีเสียบอะไรก็แล้วแต่ ที่โทรศัพท์มันถามเราเนี่ยไม่ต้องไป อนุญาตอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะช่วยให้เราไม่ตกเป็นเหยื่อนะครับนะครับผมส่วนข้อที่สามนะครับอ่าในกรณีที่ เห็นมีข่าวไหมครับสายเคเบิลสามารถดูดข้อมูลได้อันนี้นะครับอ่ามันมีมานานแล้วไอ้สายเคเบิลที่ดูดข้อมูลได้นะครับมีมานานแล้ว สามสี่ ปีแล้วครับแต่ว่ามันยังทำอะไรได้ไม่มากนะครับ อันนี้ข่าวเนี้ยผมก็ยังไปศึกษาข้อมูลอยู่นะครับ ถ้าใครกลัวด้านนี้นะครับ ซึ่งผมไม่ฟันธงนะว่ามันจะดูดเราไปได้เลยนะ ถ้าใครกลัวด้านนี้นะครับ ก็ให้เราใช้สายชาร์จของเรานะครับนะครับ แล้วก็ซื้อสายชาร์จจากแหล่งที่มาชัดเจนจากบริษัทจากไหนก็แล้วแต่นะครับ ขอให้เป็นบุคคลที่เรารู้จักเป็นบริษัทที่มีตัวตนอยู่ในไทยนะครับ ซื้อจากต่างประเทศเราไม่รู้จะไปโดนพวกแฮกเกอร์แอบขายมาในราคาถูกๆในแอปต่างๆนะครับ ก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับ ส่วน นะครับในการชาร์จที่สาธารณะให้ชาร์จของเราเองเท่านั้นจะเป็น power bank สายชาร์จเราพกไปเองนะครับ ไม่ต้องไปขอยืมใครนะครับเผื่อจะไปขอเจอมิจฉาชีพที่เขาไปสั่งซื้อแล้วก็มาลองทำกันนะครับ อันนี้ก็ ยังไม่ชัดเจนเรื่องการที่จะเข้าไปแฮ็กโดยใช้ผ่านสายนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมศึกษาละเอียดนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดใครโดนกรณีแบบนี้ลองมาเล่าให้เราฟังหน่อยนะครับ ใต้คอมเมนต์นะครับ ว่าโดนแบบไหนยังไงนะครับ ใครโดนที่ว่าโดนดูดเงินจากบัญชีออกไปนะครับหนึ่ง โทรศัพท์ยี่ห้ออะไร รุ่นอะไร แล้วก็ระบบบริการอะไรนะครับ แจ้งรายละเอียดมานะครับ เดี๋ยวผมจะไปเขาเรียกว่า ไปศึกษาหาข้อมูลนะครับ หรือวิจัยออกมานะครับว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ ผมอาจจะดูกระบวนการที่ที่ทุกๆท่านนะครับ โดนดูดเงินออกไปนะครับ เพื่อจะไปวิเคราะห์แล้วมาทำคลิปนะครับ ทำคลิปแนะนำป้องกันนะครับ อย่างนี้จะดีกว่านะครับยังไงก็ถ้าใครที่ดูคลิปผมอยู่แล้วโดนเหตุการณ์แบบนี้นะครับ มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ บอกทุกคนก็ได้จะได้เตือนกันด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ